สวัสดีครับ สวัสดีเช้านี้ครับผมเช้าวันอังคารที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง เวลาตอนนี้ ศูนย์หกยี่สิบห้า นาทีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นลูกกลิ้งตัว roller ล้อใหญ่ roller ตัวนี้ครับตัวลูกกลิ้งตัวนี้มีสปริงนะครับ ขาเขาก็จะถอดได้ครับ ลองถอดให้ดูนะครับ ขาจะถอดออกได้นะครับ นะครับ อย่างนี้ครับ ถอดได้ประกอบได้แล้วข้างในก็จะมีสปริง มีเกลียวสปริงนะครับ ฉะนั้นแล้วผมกำลังอยากจะเล่าให้ฟังว่า ตัวลูกกลิ้ง แบบมีสปริงไม่เหมาะ กับการเล่นท่ายืนนะครับ เพราะผมเล่นด้วยตัวเองสปริงข้างในอ่ะ ขดสปริงมันมีขีดจำกัดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกกลิ้งแบบล้อใหญ่ๆจริงๆครับ ที่มันมีแบบล้อใหญ่ๆกว่านี้ที่มีสปริง ก็อาจจะเล่นท่ายืนได้ดี เพราะว่ารอบวงสวิงของสปริงเนี่ย มันกว้าง มันเยอะ มันยาวอะไรอย่างนี้ครับ ก็จะดี แต่ถ้าเกิดว่า ลูกกลิ้ง roller ล้อขนาดนี้ครับ ประมาณ หก นิ้วครับผม หน้า หก นิ้วนะครับ นะครับ ด้านข้างเนี่ยหกนิ้วประมาณนั้นนะครับ รอบวงรอบสปริงเนี่ยมันแคบไปนะครับ ก็เหมาะสำหรับเล่นท่า basic แต่ผมจะเล่นท่ายืนให้ดูครับ แต่ถ้าเล่นกึ่งๆนะได้ครับผม มันช่วยเราดันกลับมาได้ดีครับ ช่วยเราดีครับสปริงครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราทิ้งตัวลงแรงครับ เพื่อนๆท่านใดที่มีน้ำหนักตัวที่เยอะ ถ้าทิ้งตัว ลงปุ๊บสปริงอาจจะขาดได้ แนะนำนะครับผมอ่ะลองเล่นให้ดูครับผม นี่ครับ เวลาเราทิ้งตัวก็ ลงไปประมาณนี้ได้ครับ แล้วก็ดึงกลับมาแค่นี้ครับผมเนี่ยก็ถือว่าเล่นได้ดีครับ นะครับ แต่จะทิ้งตัวลงสุดนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้ นะครับ ถือว่าเล่นได้ดีครับ แต่ว่ามันจะ ไม่เหมือนลูกกลิ้งแบบธรรมดานะครับ อันนี้ล้อคู่ อันนี้สี่ล้อ อันนี้ก็เล่นใหม่ๆเนี่ย เล่นได้ดีนะครับ ตัวนี้เนี่ย ล้อคู่ประคองทิศทางดีอยู่แล้วครับผมนะครับ นี่ครับ อย่างนี้นะครับ อ่ะลองทำกันดูครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ